สวัสดีตอนเช้าๆอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นบางมื้อเนาะค่ะบางมื้อขยันบางมื้ออยากจ่อยก็ออกมาปั่นจักรยานลงมาทงมาไฮ่มานาพี่น้องค่ะเช้านี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งเนาะค่ะที่ขยันบางเช้าก็ขยันบางเช้าก็ขี้คร้านเนาะค่ะพี่น้องอีตะเวนกำลังขึ้นขึ้นไปสูงแล้วล่ะค่ะถ้าตีเวลากับประมาณสิหกโมงกว่าเนาะค่ะเพราะว่าทางอีสานบ้านเฮาแดดเพิ่นจ้าตั้งแต่เช้าล่ะค่ะจักรยานคู่ใจสมัยก่อนพูนล่ะค่ะพามาจอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือว่าเนาะก็อายุหลายขึ้นมาแล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นธรรมดาวิไลบ่ได้ขยันซุมื้อดอกค่ะมื้อบ่มื้อเฮ็ดมื้อเฮ็ดมื้อบ่แล้วแต่อารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะอาทิตย์หนึ่งก็จักเทื่อสองเทื่อเนาะค่ะเป็นกระใสให้เส้นให้ร่างกายหรือว่าเลือดเนื้อมันฉีดผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเศร้าแหบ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  ปั่นออกมาไกลทางหน้าเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องห่างแต่ว่าให้บางอันให้เนาะค่ะหรือว่าหน้าบางหน้าหรือว่าของอันเข้าเจ้าแต่ละเข้าเจ้าเข้าเจ้าก็บ่ทันเกี่ยวเนาะค่ะเนาะบางอ่าซ้ำก็คือให้นี่แหละค่ะให้นี่ก็บ่ทันเกี่ยวพี่น้องค่ะ อู้ยอีตะเวนกำลังซองเหลี่ยมตาบัดนี้ สิหันหัวปั่นเข้าบ้านแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง พี่น้องคะเพิ่งมากลับมาจากตลาดก็ได้ผักอะไรคะเนี่ยเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้ก็คือ อ่า ผักกวางตุ้งนะคะเนาะ นี่ผักกวางตุ้งก็ ต้นผักชีนะคะผักชีจีนผักชีลาวนะคะแล้วก็ได้อ่าบรอกโคลีสองหัวพี่น้องค่ะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมกำบักใหญ่หนึ่งกำเนาะวิไลกลับไปซื้อของแล้วก็เขาเอิ้นหมากอีหยังหมู่นี่ <laughs> หมากลูกพลับสิค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เบิ่งเนี่ยเบิ่งวิไลหอบเห็ดมามันถูกไหมค่ะพี่น้องนี่ถุงละสิบเจ็ดบาทพี่น้องวิไลก็เอาแบบนี้มาเนาะเอาอันนี้มาเจ็ดถุง นี่ค่ะ เอานี้มาหกถุงเจ็ดถุงแล้วก็เป็นเห็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้แล้วก็มัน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 บ่แพงแหมถ้าไปซื้อตามอ่าตลาดที่ว่าเขาขายอ่ะเป็นตลาดส่งไหมค่ะ ที่ไรก็ได้เห็ดมา อันนี้ก็หนึ่งถุงแล้วก็อันนี้ก็เห็ดคือกันพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นเห็ดเช่นกันเนาะนี่ก็ เป็นเห็ดอีกถุงละสามสิบห้าบาทพี่น้องค่ะถูกค่ะที่ไรก็เอามาแล้วก็พวกมะเขือเคี่ยพวกพริกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เนื้อหมูพี่น้องเนื้อหมู แล้วก็อ่าเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ แล้วก็ ตีนไก่ <laughs> เอามาเฮ็ดน้ำยาขนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เอามานั่นเพราะว่าวิไลสิพาน้องใส่บาตรปกติวิไลเคยเว้าไปว่าวิไลสิอ่าเฮ็ดทุกปีเนาะค่ะช่วงเดือนธันวาวิไลสิใส่บาตรอ่าใส่บาตรเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ให้น้องไปสั่งขนมจีนเนาะค่ะแล้วก็ ก็สิเฮ็ดลาบไก่ไปแล้วก็เฮ็ดขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อเฮ็ดแบบว่าอ่า จริงๆก็ก็ไปวัดน้องเขาก็ไปวัดไปจังหันไปเพ่นประจำเนาะค่ะแต่ว่าส่วนมากเพ่นเขาสิบ่ค่อยได้ไปที่นี่เขาก็สิไปแต่อ่าไปจังหันยามมื้อเช้าเนาะค่ะเขาก็ไปของเขาซุมื้อแหละแต่ว่าอ่าพอถึงอ่าช่วงเดือนธันวาเนาะค่ะครบรอบอ่าครบรอบวันอ่ะวันที่อีพออ่าไปอ่าอีหยังกะ <laughs> ครบรอบวันที่อีพอเราไปอยู่เทิงฟ้าพี่น้องคะวิไลกสิพาน้องเฮ็ดแบบว่าเอ่อ เฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อไปวัดทุกเทื่อเนาะค่ะตักบาตรน้อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะเพราะว่าพูดแล้วน้องเขาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเจ้าของก็ไปตลาดกลับมาเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวสิเอาเข้าตู้เย็นก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะมามามื้ออื่นสิพาไปเอาบุญ <laughs> แต่ว่า ก่อนสิไปเอาบุญมาคอย ปอกอันนั้น ลอกหอมก่อน ลอกหอมกับอัน นี่จ้ะ ปลาอิหยังก็บาทาไก่ <laughs> บาทาไก่ค่ะเอามาเฮ็ดอ่า ขนมจีนใส่น้ำยา แต่บ่ทันได้อ่า บ่ทันได้ อิหยังล่ะ บ่ทันได้เลือดไก่ ได้แต่อันบาทาไก่มาก่อน บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันเนาะจ้ะเนาะ ก็อยู่จั่งซี้แล้วอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่แบบว่า บ่มีเวียกมีงานคนไม่มีเวียกไม่มีงานก็เหมือนกับคนไม่มีค่า <laughs> มีค่าแต่กับตัวเอง อู้ย กินเหล้ากินเบียร์หลายจนตาตุกตาบวม กินกินซุมื้อกินอีหลีอีหลอกินกระดอกกระเดีย ปานนั้นล่ะว่าเป็นปั่นจักรยานออกกำลังกาย ปัดยามนั้นก็มากินเบียร์คือเก่า <laughs> อันเขาเอิ้นจั่งใดล่ะ รีด รีดไปอ่ะ รีดไปหนึ่งขีด แต่กินเพิ่มอีกสิบขีดนั่น <laughs> รีดออกมาพอขีด ไปกินเพิ่มอีกสิบขีด มันก็บวมเหล้าบวมเบียร์ซะเนาะ ชีวิตก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้า บ่ได้ไปไสมาไส อยู่แต่บ้าน อยู่แต่เรือน ถึงเวลาก็ปั่นจักรยาน คู่ใจออกไปหาหมู่หาพวก ตื่นขึ้นมาเช้ามาน้องนุ่งก็จักเขาไปไสหมด <laughs> พอเลี้ยงตื่นเจ้าของก็ตื่นตั้งแต่เขาบ่ทันนึ่งข้าวล่ะ แต่หั้นบ่ลุกออกจากบ่อน บ่ลุกออกจากที่ ยังบ่มีเวียกเนาะ เวียกไร่เวียกนาอยู่นาเขาเฮ็ดของเขา เจ้าของบ่ได้ไปยุ่งไปหยังนำเขา เขาเฮ็ดของเขากันเอง เจ้าของก็มีหน้าที่แค่กินแล้วก็นอนเล่น แล้วก็หาลอง ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าหาลอง ลองไปหั้นลองไปนี่ คืนก็กินวันเกิดเขาเจ้าจน เดึกดื่นเที่ยงคืน ก็ปั่นจั่งปั่นจักรยานมาเรือน ก็อยู่ในหมู่บ้านกันนี่นะจ๊ะ อยู่ในหมู่บ้านกันอยู่แบบว่า อ่า คนในหมู่บ้านในเขต เพราะว่าหมู่บ้านวิไลมันหมู่บ้านใหญ่เนาะค่ะ มันเป็น อ่า สามหมู่บ้านติดกัน มันหมู่บ้านใหญ่ อากาศก็เริ่มร้อนลงแล้วล่ะ บ่ค่อยหนาวแล้วล่ะ ช่วงว่าหั้นหนาวคัก อากาศเย็น จนได้ใส่เสื้อกันหนาว เดี๋ยวนี้บ่ต้องการเสื้อกันหนาวแล้ว ลอกหอมไว้
หลังจากลอกหอมเรียบร้อยก็ได้เวลาเวลาตัวบาดนี้ได้เวลาเวลาทำความสะอาดเล็บมือนางเนาะค่ะก็เอิ้นเล็บมือนางแต่ว่าอันตอนนี้เขาบ่ทันได้ลอกกระดูกออกเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้เราจะไม่ลอกกระดูกเนาะค่ะเราจะเอาไปใส่กับน้ำยาขนมจีนค่ะถ้าบ่ใส่มันก็บ่คือเนาะมันมีแต่น้ำโลงๆมันก็บ่แซ่บแล้วนะเพราะว่าอ่าส่วนมากเนาะค่ะเนาะส่วนมากแบบว่าถ้าเราใส่แล้วมันโอเคนะบางคนชอบก็ชอบบางคนชอบกินก็ชอบกินบางคนไม่ชอบกินก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องกินนะคะวิไลก็เฮ็ดเอาไว้เนาะค่ะคั่วเอาไว้ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าคั่วเอาไว้เนาะค่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เตรียมนั่นคือเอาง่ายๆก็เตรียมเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้น้องมาอันเฮ็ดยามมื้อแลงเนาะค่ะมื้ออื่นเช้าก็สิพากันไปใส่บาตรเนาะค่ะวิไลเฮ็ดประจำปีค่ะวิไลทำทุกๆปีตั้งแต่เฮ็ดมาจักปีแล้วนี่เฮ็ดมาตั้งแต่ พู้นน่ะคือสินมสินานเนาะค่ะเนาะ <laughs> คงจะนมจะนานมากเลยเฮ็ดมาตั้งแต่พอหมดบุญไปล่ะค่ะพอปีถัดมาเนาะค่ะเนาะพออ่าหมดบุญไปในช่วงเดือนธันวาเนาะค่ะพอปีถัดมาวิไลก็เริ่มเนาะค่ะเริ่มพาแม่พาน้องนุ่งพาลูกพาหลานเฮ็ดซุปีซุปีเนาะค่ะในช่วงเดือนธันวาเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อเนาะปกติอ่าถ้าเฮ็ดปุ๊บวิไลก็จะเดินบอกผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะบอกผู้เฒ่าผู้โทที่เขาเจ้าออกไปวัดไปวาไปจังหันยามมื้อเช้าเนาะค่ะก็ออกไปนำกันพู้นล่ะเฮ็ดอยู่วัดเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านข้าวหม้อแกงหม้อปีนี้เฮ็ดหลายปีนั้นเฮ็ดน้อยปีนี้เฮ็ดส่ำนั้นส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ดูองค์ประกอบด้วยเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดหลายบ่ได้เฮ็ดใหญ่คักเนาะปกติโอ้ยซื้อของซื้อของนี่ความหมายนี่บ่ได้แบบว่ามาโอ้อวดเด้อความหมายแบบว่าปีนี้เนาะค่ะ
อัน
มีหลวงพ่อองค์เดียวเนาะค่ะอยู่วัดมีหลวงพ่อองค์เดียวก็อีที่นี่แม่ออกกะวิไลก็บ่ได้เอิ้นพี่เอิ้นน้องหลายบ่ได้ไปเอิ้นผู้เฒ่าผู้โทหลายก็เอาเฉพาะแม่ออกที่เพิ่นมาวัดเนาะได้เวล่ำเวลามาเด้อค่ะมาเอาบุญนำกันพี่น้องคะเราทำแล้วเราสบายใจเราทำให้อบุพการีของเราที่ล่วงลับไปแล้วเนาะสำหรับวิไลกับพ่อแม่แล้วก็น้องชายเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้วิไลก็มาบอกบุญพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีที่ติดตามวิไลจงมีแต่ความสุขเนาะค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพี่น้องวิไลและพ่อใหญ่มากขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะที่ติดตามมานำกันตลอดแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ